สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับผมใช้งาน 9 มาแล้ว 14 วัน ผมจะรีวิวให้ดูว่าการใช้งานของผมมันเป็นไงบ้างครับ ผมจะพูดตามความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะครับในการใช้งาน ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับผมจะพูดถึงเรื่องราคาที่ผมได้มาครับก็คือตัว 64 จิกราคาก็ 11,400 บาทครับที่ผมได้มา ผมรู้สึกว่าความคุ้มค่าของผมที่จ่ายไป ผมรู้สึกคุ้มมากในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น performance ในการใช้งานกับปากกา performance ในการเล่นเกมต่างๆครับตัดต่อวิดีโอผมมาใช้งานกับ Luma Fusion คือดีมาก อันนี้บอกเลยว่าชมดีจริงๆครับในการใช้งานครับ แล้วก็ผมชอบอีกอย่างครับคือกล้องหน้าครับ กล้องหน้ามันเป็นเลนส์ ultra wide ครับ คือ 12 ล้านพิกเซลทำให้ผมถ่ายอะไรรู้สึกดีมาก เช่น ผมใช้ในการแบบ FaceTime เนี่ยครับ มันจะเลื่อนเลื่อนตามผมครับแบบนี้ครับเห็นไหม ก็คือดีมากครับในการใช้งานนี้ผมยอมรับว่ากล้อง ultra wide ของกล้องหน้าตัวนี้ทำงานได้อย่างดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกวิดีโอการถ่ายกล้องหน้าครับ ผมถือว่าทำเป็น ultra wide คือดีมากเห็นไหมครับ อันนี้ผมมาถ่ายที่ผมเคยลงในช่องของผมแหละ คือดีมากอันนี้ขอชมครับ แต่ถ่ายที่แสงน้อยนี่คือ noise มันอาจจะเยอะนะครับ เพราะว่าค่า f มันแค่ 2.4 เองครับทำให้เราเก็บแสงหรือว่าเก็บในพื้นที่ไม่มีแสงทำให้มันไม่ค่อยดีนะครับ ผมในการใช้งานนะ นี่อันนี้กล้องครับผมอันนี้กล้องที่ผมไปถ่ายมานะครับ กล้องหลังตัวนี้นะครับแค่ 8 ล้านเองนะครับ ผมในการใช้งานนะนี่ ดูบนหน้าจอของผมเลยครับ นี่ครับผม อันนี้ผมถ่ายหลานผมมานะครับ ด้วยกล้องหลังนะครับ ถือว่าการเก็บ contrast ถือว่าใช้งานได้ แต่มันอาจจะไม่ได้คมกริบเหมือนกล้อง 12 ล้านนะครับ แต่ถือว่าการใช้งานขนาดนี้ผมว่าสุดยอดครับในการใช้งานนะครับ อันนี้เลนส์ ultra wide ครับที่ผมถ่ายมานะครับ เห็นไหมครับว่าสีสันคือโอเคมากครับ ถึงว่าแสงน้อย noise มันเยอะ แต่มันก็โอเคในการใช้งานนะครับ อันนี้ผมบันทึกวิดีโอที่แสงมันอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ จะเห็นสังเกตครับ noise ด้านบนนะครับ มันจะมี noise ให้เราเห็นเห็นไหมครับ นี่นี่เลยครับ แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งของตัวนี้นะครับ ก็คือมันมี True Tone นะครับในการปรับแสงหน้าจอนี่เลยครับ เรากดครั้งหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ มันจะมีการปรับแสงหน้าจอ หรือว่าการปรับ True Tone นะครับ เพื่อนๆอาจจะรู้ว่า True Tone คืออะไรใช่ไหมครับ True Tone ก็คือการปรับแสงรอบทิศทางครับ สมมติเราอยู่ในที่มืดนะครับ ถ้าเราเปิด True Tone แสงจะปรับอุ่นๆ หรือว่าปรับโทนแบบให้เราสบายตาในการใช้งานนะครับ นั่นแหละเขาเรียกว่า True Tone นะครับในการปรับแสงนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ดีไซน์ผมประทับใจก็คือผมชอบนะครับคือการใส่เคส รู้สึกว่าตัวนี้ครับผมใช้งานมาการใส่เคสคือมันใส่เคสได้ดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสของ iPad Gen 7 iPad Gen 9 ก็สามารถนำมาใส่ได้ครับ อันนี้ผมชอบมากครับในการใส่เคสของตัวนี้ เพราะว่ามันรูปแบบมันเป็นเดิมๆครับในการใช้งานทำให้ผมครับใช้งานกับแบบว่า iPad ตัวเก่าผมเอา iPad เอาแบบ เคสของ Gen 8 มาใส่ก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ปากกาที่ผมใช้นะครับ เป็นตัว Gen 1 ก็คือใช้งานได้ดีครับ แต่ตัวนี้ครับเป็นปากกาที่ผมสั่งมาจาก Shopee ในราคาที่ไม่แพงก็สามารถใช้งานได้ ผมใช้งานในการใช้งานจดโน้ตใน Good Note แล้วก็ในแอปโน้ตของตัว iPad หรือว่าของ Apple เองครับในการใช้งานถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ก็ถือว่าใช้งานใน Good Note ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าเอามาใช้งานจริง บางคลิปผมจะมีรีวิวปากกาตัวนี้แล้วเพื่อนๆก็ไปกดดูครับผมเดี๋ยวผมจะข้ามเรื่องปากกาไปเลยครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ ต่อมานะครับผมการใช้งานความรู้สึกของผมในการใช้ Good Note ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ แล้วก็ตัวตัดต่อวิดีโอโดยใช้ Luma Fusion ผมได้ทำคลิปแยกแล้วก็ไปดูได้เลยครับ ผมรู้สึกประทับใจในการตัดต่อวิดีโอมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการ render แอป และการ render ในการบันทึกผมรู้สึกว่าโอเคมากครับในการใช้งานถือว่าประทับใจจริงๆครับในการใช้งาน CPU ตัวนี้ครับเป็น CPU ตัว A13 Bionic เป็น CPU ตัวเดียวกับ iPhone 11 นะครับผมในการใช้งาน performance ในการ เช่นผมเล่นเกมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกับรุ่นพี่เท่าไหร่ครับในการเล่นเกมนะครับ ส่วนต่างในการรอมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นครับในการใช้งานนะครับ ผมว่ารุ่นนี้ performance ในการทำงานคือดีมากผมบอกเลยว่า ใครที่มีงบ 11,400 บาท เป็นตัว 64 จิกผมแนะนำว่าตัวนี้คือมันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับการที่เราเอามาใช้งานเราจริงๆนะครับ อันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากครับในการที่เราเอามาใช้งาน ผมจะพูดแบบแฟร์ๆกับทุกคนครับ เพราะว่าผมซื้อมาใช้งาน ผมจะไม่อวยเด็ดขาดครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการใช้งานกับ iOS เวอร์ชัน15 ผมรู้สึกว่าลื่นไหลดีครับ และแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้กินแบตขนาดนะครับ มันรู้สึกว่าโอเคมาก การชาร์จมันก็ไม่ได้นานขนาดนะครับ ผมชาร์จกับหัวชาร์จที่แถมมากับเครื่องก็คือหัวชาร์จขนาดวัตต์เป็นพอร์ต Lightning to Type C นะครับ แล้วก็เอาไปชาร์จ หัวชาร์จนี้สามารถเอาไปชาร์จกับรุ่นอื่นนะครับ ที่เป็น iPhone iPad ก็สามารถนำไปชาร์จได้ครับกับหัวชาร์จ 20 วัตต์ แค่หัวชาร์จกับสายแถมมาให้เราก็คุ้มแล้วครับผม หัวชาร์จก็ 690 สายก็ 690 แถมมาให้เราถือว่าเครื่องนี้ 11,400 บาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ แล้วก็การใช้งานนะครับที่ผมใช้งานในเรื่องแบตเตอรี่ที่ผมบอกนั่นแหละแบตเตอรี่ผมใช้งานเต็มๆวันก็ได้สบายครับในการใช้งาน ผมเอาไว้ใช้งานใน ตัดต่อวิดีโอนิดหน่อย แล้วก็ใช้งานในการเล่น Facebook เล่น IG เล่น Twitter ก็คือดีมาก แต่การเล่น IG ตอนนี้มันยังไม่เต็มหน้าจอครับ บางคนถามผมว่า พี่เข้าฟิลเตอร์ IG ในการถ่ายให้ดูหน่อย เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเลยครับ อารมณ์เหมือน iPhone 8 iPhone 7 อย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าฟิลเตอร์ IG เลยนะครับ ขอเข้าก่อนนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ฟิลเตอร์ IG นะครับ มันจะไม่ใช่เป็นเลนส์ ultra wide นะครับผม นี่ เราก็สามารถปรับแสงได้นะครับ นี่เลยครับ นี่ฟิลเตอร์ IG เลยครับ เรียบร้อย นี่ครับผม ก็สามารถไปเอาฟิลเตอร์ IG ของคนอื่นมาใช้เป็นของเราได้ เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่เรียบร้อยเลยครับ นะครับฟิลเตอร์ HD ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็แอปนะครับที่ผมใช้ในการทำงานครับ Microsoft Word Microsoft Excel PowerPoint ผมใช้แบบรายปีนะครับ ผมใช้ Office 365 หารกับเพื่อนครับ เสียเดือนหนึ่งไม่เกิน 400 หรือ 300 กว่าบาทครับในการใช้งานเพื่อนก็เอาโปรแกรมนี้พวก Word นะครับ Word ก็ทำงานได้ดีครับ แต่มันอาจจะไม่ 100% เหมือนในตัว Windows หรือว่าใน Mac นะครับผมนี่ก็มันก็สามารถใช้งานได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว PowerPoint ก็สามารถตกแต่งได้ครับผมสามารถ present ได้สามารถอะไรได้ดีครับผมในการใช้งาน ผมว่าราคาเนี้ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาเกินเงินแล้วแน่นอนครับสำหรับการใช้งาน ผมว่า performance ในการใช้งานมันแทบไม่แตกต่างกับรุ่นพี่เลยครับผมในการใช้งาน แล้วก็เรื่องเสียงนะครับผมเรื่องเสียงผมว่าฟังไปฟังมาผมรู้สึกว่าเสียงมันดีนะครับผมในการใช้งานผมจะเปิดให้ฟังก็ได้ครับ นี่ เปิดเสียงให้ฟังครับ ผมจะเอาวิดีโอนี้ต่อเลย เรื่องสีสันหน้าจอนะครับ ในตัว YouTube ไม่สามารถเปิดเป็น HDR ได้แต่ผมว่าสีสันมันสวยงามอยู่แล้วครับในการใช้งาน อันนี้เสียงครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งเสียงและวิดีโอไปเลยนะครับผม ลำโพงครับลำโพงมันจะอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็คือฝั่งที่ชาร์จนะครับ นี่ เสียงเบสมันอาจจะไม่ได้สู้รุ่นพี่นะครับ แต่เสียงเบสก็ถือว่าโอเคครับ ดีนะครับที่เขาแถมรูหูชาร์จ3รูหูฟังนะครับผม 3.5 ไม่ให้เรานะครับผม อันนี้สีสันนะครับ สีสันคือโอเคนะครับผม นี่ครับผมเปิดได้นะครับผมนี่ไงเปิดได้ 4K แน่นอนครับ แต่ไม่สามารถปรับเป็น HDR ได้นะครับ นี่แหละครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหม รู้สึก 14 วันที่ผมใช้งานมารู้สึกประทับใจมากครับกับตัวนี้ผมใช้ทำงานบ่อยมาก เช่นผมตัดต่อกับ Luma Fusion ทำอะไรแบบผมใช้บ่อยจริงๆ อันนี้ผมบอกเลยว่าใช้บ่อย ใช้งานจริงนะครับ ถ้าผมไม่ใช้งานจริงผมไม่มารีวิวขนาดนี้ครับผมวิดีโอก็ถือว่าใช้งานสีสันได้สวยงามครับ แล้วก็เรื่องเสียงครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ดูแล้วกัน เห็นไหมครับว่าลำโพงมันอยู่ด้านบนครับ เสียงก็ถือว่าโอเคครับในการใช้งาน เห็นไหมครับ เสียงก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ แต่เสียงอาจจะไม่ดังเท่ารุ่นพี่นะครับ เพราะว่ารุ่นพี่มันเป็นลำโพงสตูดิโอครับ แต่ผมชอบก็คือนั่นแหละ ผมพูดก่อนนี้ก็คือมันมีรูหูฟัง 3.5 ไปต่อกับพวก ลำโพง หูฟังคือดีมากครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธผ่านหูฟังที่เป็นแบบ ว่าฟังที่เป็นบลูทูธก็คือดีมากครับผมในการใช้งาน บางคนถามมาว่าพี่ครับเรา ใช้หูฟัง 3.5 ในการเสียบรู 3.5 กับเราเสียบพร้อมกันกับตัว Lightning มันจะอ่านตัวไหนก่อน ผมเคยลองครับ มันอ่านตัว Lightning ก่อนนะครับผมในการใช้งาน แต่ iOS ล่าสุดผมยังไม่ลองครับ แต่ผมเคยใช้มันอ่านตัว Lightning ก่อนแล้วก็มาอ่านตัวนี้ มันไม่ดังพร้อมกันนะครับผมในการใช้งาน ข้อสรุปที่ผมใช้งานมา 14 วันว่าสรุปเป็นไงบ้างครับ ผมจะพูดเลยนะครับ สรุปครับผมกับราคาที่ 11,400 บาท ยังไงเพื่อนๆก็ไปหาซื้อมาใช้ครับผม ถ้าเพื่อนๆนะ รู้ว่าตัวเองนะอยากเริ่มใช้ iPad เอ้ยอยากมาใช้ iPad 64 จิกมันพอไหม64 จิกพอครับ ถ้าใครไม่เอามาตัดต่อวิดีโอเล่นเกม อะไรหนักๆยังไง 64 ก็พอ แต่ถ้าใครเล่นเกมจ๋าตัดต่อเยอะๆ ยังไงเยอะๆ ยังไงก็ 256 คือจบครับ 26 จ่ายประมาณเพิ่มประมาณสัก 5,000 ครับในการจ่ายก็คือราคา 26 คือ 16,900 บาท ตัวนี้คือ 11,400 บาท ส่วนต่างกันก็คือ 5,500 บาท เพื่อนๆก็ไปลองพิจารณาดูกับความจุที่มันแตกต่างกันโดยรวมที่ผมใช้งานมาผมว่ามันแทบไม่แตกต่างกับ รุ่นพี่เท่าไหร่ครับ แล้วก็การเล่นเกมการต่างๆ ผมว่าทุกอย่างมัน perfect มากกับปีนี้กับตัว iPad Gen 9 คือจบครบครับผมกับราคาเริ่มต้นสำหรับใครที่ชอบประหยัดงบ แล้วก็สบายกระเป๋ายังไงตัวนี้ก็กินขาดสำหรับผมก็จะมาพูด 14 วันที่ผมใช้งานมาประทับใจเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ